If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะกับเด็กอายุน้อยต่ำกว่า สิบแปด ปี เด็กที่มีอายุน้อยต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรขี่จักรยานในการรับชมนะจ๊ะ ไป ไปเรียกพ่อแม่มา
จุกลูจุกลูเอาครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมพบกับไอซิตี้สล็อตบายแกนแจ็คพอตกันอีกเช่นเคย มาต่อกันเลยดีกว่านะครับผม ก็ใครที่อยากรู้ช่วงเวลานะครับผมกลุ่มแกนแจ็คพอตนะแจ้งเกมแตกง่ายตามช่วงเวลานะครับผม เอ่อก็นะเป็นแนวทางอีกแนวหนึ่งนะผมใครที่อยากรู้แบบนี้เลยนะผม ก็เป็นแรกใต้คลิปเฮียปักหมุดลิงก์ไว้ให้แล้วนะตอนนี้ก็อยู่กับเก้าถึงสิบเอ็ดโมงนะท่านผู้ชมเกมใกล้กลับมาจองนะ ก็ขออนุญาตเลยแล้วกันนะครับผมพอดีว่า มันต้องมาแล้วมันต้องมาแล้วกับเกมไก่ รอบเก้าโมงนี้ก็คลิปนี้เหมือนเดิมเลยไม่สนับสนุนให้เล่นตามนะผมดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ ไม่อยากจะแหกปากนะครับอย่าให้แหกปากพกมาหนึ่งเก้าเก้านะครับผมเลขนำโชคมงคลมงคลมงคลมงเคนเฉยกู เลขมงคลเออเลขมงคลมา เอาฮัลโหลใกล้ฮัลโหลใกล้ ไอแดงไอขาวว่าไงลูก กระป๊อกกระป๊อกเรียบร้อยกระป๊อกไปหนึ่งทีพ่อมึงสิโอ้โทษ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 ไม่ได้คำหยาบ บิดามารดาบิดามารดายังไง คำหยาบไม่ดีนะลูกนะห้ามพูดตามเด็ดขาด เออสวยงามเก้าเก้าเก้านะครับผมเลขนี้ เลขสวยเลขนำโชคของเฮียเลย อ่า ยังไง เล่นยากนะครับผมทุนน้อยๆเนี่ยมีแต่คนอยากให้เล่นทุนน้อยมุทำไมนะครับผม มันก็ขัดใจเฮียซะเหลือเกินบางทีนะ อยากจะอัดอัดแบบอัดเบ็ดยัดหน้ากันไปเลยนะผมพกมาสองร้อยหมุนสองร้อยอะไรประมาณ <laughs> วัดกันไปเลยใบเดียว น่าลองนะน่าลองนะอ่ะขออนุญาตแล้วกันเช็คไลน์หมุนสิบดอกไปก่อนหนึ่งที่ สิบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรู้สึกอะไรสิบดอกแล้วหมุนหนึ่งทีนี่คืออะไรใช่ไหม <laughs> กูยังงงตัวเองเหมือนกันแต่วันนี้ ไอ้สวยงามครับผมโอ้โหเชื่อมากระบอกกระบอกกับจังหวะนี้โอ้โหไก่คงไก่ขาวบวกนิ้วมงนิ้วมือเต็มไปหมดนะครับผมไม่รู้เกี่ยวเหี้ยอะไรเกมไก่มาครับผมโอ้โหเสียงก็แหบเหลือเกินกู <coughs> ร้อยเจ็ดนะครับผมเฮ้ยเอาเรื่องจัดเอาเรื่องจัด ขอแบบ แบบโปเปรียโปปลาเลยได้ไหมกดโบะแตกปะเพื่อน เออสวยงามโอเคมาก็เลยละกันสูตรเข้าไปเต็มหมกจังหวะนี้ส่งเอมาต่อเลย แล้วก็เม็ดเม็ดเคเอ่ย แอบแข็งนิดนึงนะท่านผู้ชมไม่นิดแหละว่ามากเลยเลยนะ เออชนเข้าไปปาบเข้าไปหนึ่งทียังไงปาบเข้าไปโอ้โหเสียงมันชัดเจ๋วชัดแจ้งเหลือเกินนะครับผมได้แรงหกเหลือเกินเสียง เอาได้เอาได้เพื่อนเงินรางวัลก้อนนงก้อนโตไปกระตากกระตากไปนะผมก็สามร้อยห้านะครับดอกเมื่อกี้เอายังต่อยังต่อ <coughs> ยังไม่สุดยังไม่สุดขออนุญาตเพิ่มเป็นสิบสองแล้วกันหรือยี่สิบ ยี่สิบดีกว่ามามันกลมๆนะครับผมดูงงดูง่าย เพื่อฟุกนะครับผมเราต้องหยอดหยอดบ่อยๆขยันหยอดขยันหยอดอือหืออือหืออือหือ อาอย่า เม็ดกูว่าเม็ดจังหวะนี้กูว่าเม็ดแล้วเหลือเท่าเดิมลงมาร้อยร้อยกว่าแล้วนะเว้ยใจเย็นๆคุยกันก่อน ลด bet แป๊บหนึ่งรู้สึกจะหมดแล้วกู เจ๋งไหมวะตอนนี้เอ้ย เรียบร้อยนะครับผมดีใจแบบผู้ดีตีมือหนึ่งที ขึ้นเฉยว่ะเพื่อนตอนแรกตอนแรกก็อยากจะตะโกนนะครับแต่เส้นเสียงไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ พางเข้าไป ขอวายโหดๆขอยัดนงยัดหน้ากันเลยขอแบบโบ๊ะบะโบ๊ะบะ ได้โบ๊ะบะไหมลูก แมะเข้าไปเรียบร้อยเคบอกสิบ เคบอกสิบไก่ขาวไปหนึ่งทีกระป๊อกกระป๊อกนิ้วตีนไก่ได้ไหมอยากตีนส้นตีนไก่บ้างเลยตอนนี้ <laughs> สองหมุนสองหมุนเพื่อน เหมือนมึงแตกยุ่มยิ้มเหลือเกินโอ้ยอุ้ยอุ้ยไม่ยุ่มแล้วไม่ยุ่มแล้วไม่ยุ่มแล้วเข้าไปนะครับผียุ่มหัวเข้าไปหนึ่งทียังไงต่อนะครับเดี๋ยวผมจะโอ้โหเคเลก้ามาอีกแล้ว ก้าวนงก้าวหน้านะครับก้าวหน้าแล้วก็ก้าวหลังกันเลยทีเดียวเชียววันนี้ อืมหกร้อยห้าหกหกห้าหก ห้องนี้ผีน่ารักอีกแล้ว เม็ดเสร็จเก้แปดหมุนงี้อืมโอเคครับผมอย่างน้อยก็ไม่เกลือ มา อ่า ยี่สิบเลยมาเอาดิ วัดกันไปเลย มาดูไอ้แดงกับไอ้ขาวจะออกหรือเปล่านะผมอืมหมาศึกคนชนไก่ ไม่รู้ไก่ชนคนหรือคนชนไก่นะครับโอ้โห ว้าวอืม ผู้ใหญ่ตะโกนแหกปากมากจังหวะนี้โบบาโบบามากพันห้าเลยอ่ะเอาเรื่องจัดนะผมเมื่อกี้ ไหลจัดไหลจัดไหลจัดเลยดอกนี้นะผมนวดให้นิ่มแล้วก็ จับมันไปทอดนั่นเอง <laughs> ถ้าเราคนมันนะเว้ยถ้าเราคนเฉยกู รู้สึกว่าจะเงียบมากเลยเบสสี่สิบยอดยอดนะข้าวต้มยอดนะข้าวต้มไป เกี่ยวเฮียอะไรข้าวต้มก็ไม่รู้ยังว่านี่ไก่ขาวมาก่อนเลยจังหวะยังไงต่อครับผมถุงมือถือเงินถุงมือถือเงินลูกเอมาต่อเลย ถุงมือถุงมือถุงมือ <laughs> บอกใช่ไหมเฮียลิ้นพันจังหวะนี้เฮีย โอเคโอเค โอ้ยแม่โอ้ยแม่โอ้ยแม่ กูว่าถึงเวลาเผาเผาฟาร์มมันแล้วแหละไก่ยังไง โอ้โหเคบอกเอเต็มจอไปหนึ่งทีโอ้โหลูกเจมาติดคำนวณต่อเนื่องเช็คแฮนด์กับลูกคิวไม่ไม่มีด้วย คือบางทีมันมันไหลไหลรัวเกินนะพูดไม่ทันเนี่ย มาดูสี่สิบนะผมอ้าวอ้าวยังไง ก็ยังไงก็อย่างนั้นแหละครับขึ้นฟรีอีกแล้วอ่ะเพื่อนเพื่อนจ้าแปดหมุนนะผมมาดูกันว่า มึงจะให้กูหรือเปล่าครับแม้กูจะทำเป็นก๋วยจั๊บไก่ มึงโดนจับเป็นก๋วยจั๊บไก่แน่นอนไอ้น้องถ้ามึงชนไม่เก่งชนไม่เก่งเลขเก้าเก้าเก้ามาจังหวะนี้ยังไงต่อนะครับถุงเท้าใกล้ไม่หนึ่งทียังไงต่อเลขสิบบวกเคหนึ่งทีเชื่อมน้องที่สองที่สามไก่ขาวหนึ่งดอก เลี้ยวตีนไก่อีกแล้วโชว์สามนิ้วมาทำเหี้ยอะไรครับ อืม ยาวจัดนะผมสามพันสองร้อยสี่สิบดอกนี้ว่ายังไงคูณสิบสี่ไปแล้วเพื่อนเอ่ย ขอแบบบัวบะโบเบะโบเบะโบเบะไหมลูกโอเคติดเชื่อมนะครับผมห้าหมุน อ้าว หยุมหยิมชิบเป่งเลยเพื่อน ถึงเวลาแล้วถึงเวลาของกูแล้วจบสิ้นการชีวิตฉันและเธอนะครับผมเจ็บไปชอกช้ำและกำใจได้ไปทั้งหมดทั้งสิ้น สามพันสี่ร้อย <laughs> เป็นสี่สิบไหนสัตว์เอ่ย เกรงใจกูด้วยขอร้องเลยคูณสิบหกนะครับ เช็คเสียงแบบ ก็พิมพ์กับคนในกลุ่มสักครู่หนึ่งเมื่อกี้ เราก็เลียวเกินนะบางทีนะผมเลียวเกิน เขาขออะไรมาก็ต้องเล่นนะครับมา สี่สิบสี่สิบสอง อืมสี่สิบสามสี่สิบสี่ไม่ใช่สิบสี่บุตรนะครับ <laughs> ไม่ถึงรอบที่สี่ย่างไงต่อโอ้โหไก่ชนไก่กระบอกกระบอกจังหวะนี้โชว์สามนิ้วเข้าไปหนึ่งทีโอ้โหในเก้านำโชคมาหนึ่งดอก ใครจะมาเช็คองเช็คแฮนกันต่อหรือเปล่าเพื่อนรักเพื่อนรักของเฮีย โบ๊ะบะเรียบร้อยขึ้นบ่อยจัดไอ้สัตว์เอ๋ย โอ้โหไอแดงกับไอ้ขาวเอาเรื่องจัดวันนี้ ฮัลโหล อาร์ตไอไอไอยังไงยังไงเคลือบทองไปเคลือบทองไปส่งเอกระโปรงสั้นเหี่ยวยังไม่กระโปรงสั้นเหี่ยวเฉยกู กระโปรงเฮี้ยนกระโปรงเฮี้ยนเออสวยงาม กระโปรงเฮี้ยนน้องเอ๋ยย่างไงไก่ขาวมาจังหวะนี้โอ้ยบลักกักบลักกักไม่ลูกเลขเก้าเห็นด้านล่างเลขเก้าเก้าเก้าเลย ย่างสวย ย่างสวยกูจับมึงย่างแน่ไม่ต้องกลัว รู้สึกว่ามึงจะไม่ไหลให้กูแล้วนะผมฮัลโหลเพื่อนเอ๋ยเลยลูกเคบอกสิบผสมพันธุ์กันจังหวะนี้ไก่แดงมาชนเข้าไปหน้าหนึ่งทีใส่ถุงเท้าหนึ่งดอกแล้วยังไงต่อเม็ดอืมเยี่ยมหยุดเยี่ยมยอดเลยสุดยอดเวเลกงเวเลกูดเลยนะผม แต่ว่ายังไม่สุดนะ เชี่ย ได้ไปพันกว่าเอง ฟรีออกจากเกลือนะเนี่ยประจำเลยฟรีบ่อยในเกลือประจำเลยท่านผู้ชม มันก็จะเป็นแบบนี้กูขอ สิบเค ได้ไหมไก่เอ่ย ไอ้ไก่เพื่อนรัก ไอ้เพื่อนรัก ก็อยากจะขอแค่ สิบเค นะครับแต่มันไม่ให้กันเลยเอ้ยเอ้ยเอ้ยยังไงครับทรงเคมาจังหวะนี้ตุบตับตุบตับตุบตับ scatter จะลงไหมนะผมดอกสุดท้ายนี้ ว่ายังไง hello baby hello baby ยังไม่มาเลขเก้ามาก่อนจังโอ้ย มันตื่นตรงตื่นเต้นนะครับแต่แหกปากไม่ได้จังหวะนี้ตุบตับตุบตับหัวใจมันเต้นตึบตึบเรียบ ตัดเลย กูได้อยากจะหัวเราะฟัดหลุดเลยนะครับผมเหมือนจะลงแต่ก็ไม่ลงนะครับ หลอกให้อยากแล้วก็จากไปไหมไม่จากนะครับผมมันมาอีกแล้วแต่จะติดคำนวณหรือไม่ก็มาดูกันเลย แม่งเลย คือขึ้นบ่อยนะครับแต่ว่ากูว่ามันไม่ติดแน่นอนกูว่ารู้สึกว่าไม่ติดคำนวณเลยนะตั้งแต่ขึ้นฟรีบ่อยๆแบบนี้ยังไงครับลูกคิวมาก่อนนะครับผม โอ้โหเปิดสิงให้ชิงโชคจังหวะนี้ลูก เอ มานะครับยังไงต่อครับลูกลูก เค มาต่อลงต่อเนื่อง shake hand กับอะไรไหมไม่มีด้วย เออ อุ้ยสวยงามเต็มจอไปครับแสงพระเจ้าซะเหลือเกินเลขสิบบวกลูก เอ ไปลูก คิว มาต่อนะครับโชว์สามนิ้วไปหนึ่งทีจังหวะนี้เลขเก้ากับเลขสิบบวกกันรัวๆเลยทีเดียวเชียวลูก คิว มาต่อเลยหรืออย่างนั้นแหละลูก เค ไปหนึ่งที ฟูซาซีซาเต็มจมูกแล้วกูลูก เค นี่มาบ่อยนะโอ้โห สิบ เค สิบ เค เฉย กูขอหมื่นมาให้สอง เอาเรื่องจัดเอาเรื่องจัดฟรีนี้ไม่น่าเกลียดนะผม มาแบบวันพันแมนเลยว่ะดอกเดียวรู้เรื่องดอกเดียวรู้เรื่องขึ้นสองหมื่นแล้วผมแปดหมุนนี้ได้ไป หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสี่นะครับผมโอ้ my god ไหลจัดนะครับเอาเป็นว่าเกมนี้ให้ไปสามดาวพอนะครับผมกูเล่นมานานและสัตว์กูนวดจนมันนิ่มแล้วครับก่อนมันจะแตกให้กูนะท่านผู้ชม ก็เป็นว่าคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมนะเป็นกำลังใจให้เฮียนะผมเจ็บคอเหลือเกินก็กด sub กดไลค์กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะผม แล้วก็ใครที่อยากรู้ช่วงเวลานะครับผมก็เมนแรกใต้คลิปนะเพียปักหมุดลิงก์ไว้ให้แล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะไปชมไปติดตามได้ทุกช่องนะครับผมจะได้รู้ ช่องทางเฮียช่องทางเฮียเฉยอ่ะไปแล้วดีกว่าไปพูดมากนะครับเจ็บคอ บ๊ายบาย